ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบพูดคุยกับรายการเพื่อนนักลงทุนนะครับในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงจนถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับวันนี้นะครับวันที่ตลาดหุ้นของเราเองนะครับก็ยังคงผันผวนอยู่นิดหน่อยนะครับปริมาณการซื้อขายไม่มากนะตอนนี้ก็ถือว่าตลาดหุ้นโดยรวมนะรอปัจจัยบวกใหม่ๆเข้ามานะครับทีนี้วันนี้เป็นวันที่เราได้เรียนเชิญนะนักเขียนมือใหม่นะแต่ว่าหน้าเก่าในวงการหุ้นนะครับ วันนี้เราได้เรียนเชิญคนที่เขียนหนังสือ จากหนึ่งล้านเป็นห้าร้อยล้าน ผมทำยังไงผมนี่ไม่ใช่ผมนะคุณ Kitichai Taechangamlert นะครับเรามาพูดคุยกันสวัสดีครับคุณกิตครับ
สวัสดีครับคุณชุยครับสวัสดีครับท่านท่านผู้ชมครับ
ครับ วันนี้นะหนังสือเล่มใหม่นะขอดูนิดหนึ่งหนังสือเล่มใหม่เจ้าที่ลองขึ้นหน้าจอนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับหนังสือ จาก หนึ่งล้านเป็นห้าร้อยล้าน ผมทำยังไงนะก็ เนื้อหาสาระ นะเปิดตัวไปเมื่อไหร่เอาอย่างนี้ก่อนเปิดตัวไปเมื่อไหร่
วางตลาดวันแรกก็วันที่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมาครับ
ครับ
ก็โชคดีครับตั้งแต่วันแรกที่วางวางตลาดนี่ก็ติดอันดับที่หนึ่ง best seller ของ ซี เอ็ด นี่สำหรับ Pocket Book ทุกประเภทนะครับทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศไทย
ครับแล้วก็ติดอันดับหนึ่งมาทุกวันตั้งแต่วันที่สิบสี่ตั้งแต่วันแรกจนมาถึงเมื่อวานนี้ก็อันดับหนึ่งมาทุกวันมีอยู่วันหนึ่งที่ตกไปอันดับสองเข้าใจว่าเพราะว่า
โอ้ ครับ
มีช่วงหนึ่งที่หนังสือขาด
ครับ
หลายคนไปไปหาหาไม่หาไม่ได้ฮะ
หาหนังสือไม่เจอ อืมเหรอจากหนึ่งล้านเป็นห้าร้อยล้านแต่ถ้าห้าร้อย ตัดล้านออกไปนี่อาจจะหนังสืออาจจะขายไม่ดี
อาจจะขายดีก็ได้เพราะว่าคนอาจจะไปดูว่าเอ๊ะนี่มันทำยังไงจากล้านหนึ่งให้เหลือห้าร้อยบาท
ห้าร้อยอะไร เนื้อหาสาระ ต่างๆในหนังสือมีอะไรบ้าง
หนังสือเล่มนี้จะมีเนื้อหาสาระสองส่วนนะครับคือส่วนส่วนแรกจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหุ้น
ครับ
ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อหาจะเกี่ยวกับหุ้นและอีกประมาณสัก
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์
คร่าวๆได้ไหม
ครับ
คร่าวๆได้ไหม
ก็ ในนั้นในหนังสือเล่มนี้ก็จะพูดถึงประสบการณ์ที่ผม ลงทุนในตลาดหุ้นมาประมาณเกือบยี่สิบปี
ครับ
แล้วก็ประสบการณ์ที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ประมาณสิบเอ็ดปี
อือฮึ
ผมก็เอาทั้งบทเรียนที่แบบที่ที่แบบผิดพลาดของผมเอามาแชร์ไว้ในหนังสือเล่มนี้
ไม่ใช่ประสบความสำเร็จอย่างเดียว
ใช่ครับแล้วก็แล้วก็สิ่งใดเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จผมก็มารวมไว้อยู่ในหนังสือเล่มนี้เหมือนว่าเป็นการกลั่นประสบการณ์สิบกว่าสิบกว่าปีที่ผมที่สิบกว่ายี่สิบปีที่ผม
อ่า
ผ่านประสบการณ์ตรงมาเอามาแชร์ใส่หนังสือเล่มนี้เมื่อผู้อ่านก็จะได้เหมือนกับเป็นการเรียนรัดแทนที่จะต้องไปลองผิดลองถูกก็แบบว่าเออก็แบบ
อ่าฮะ ครับ คือมีคนมีคนผิดพลาดเอาความผิดพลาดของคุณคิดที่เคยผ่านมา
อ่า อ่า ใช่ครับ
กับความสำเร็จในปัจจุบันนะว่าเอ๊ะทำไมถึงสร้างพอร์ตได้ขนาดนี้เนี่ย
ครับผม ครับผม
เอาไปใช้ซะ
ใช่
ดีกว่าแบบว่าไม่เอาเล่มละเท่าไหร่นะ
เล่มละสองร้อยยี่สิบห้าบาท
สองร้อยยี่สิบห้าบาทไม่ยอมลงทุนสองร้อยยี่สิบห้าบาทแต่ไม่เป็นไรฉันขอไปตบหน้าจอเองแล้วกันบางทีกว่าจะเรียนรู้ว่ากำไรหรือขาดทุนเนี่ยมันมากมายมหาศาล
อาจจะเป็นแสนเป็นล้านก็ได้แล้วแต่ว่าไซส์ของพอร์ตของเขาใช่ไหม
อ่า
งั้นบางทีผมว่าไม่ไม่จำกัดเฉพาะหนังสือผมผมคิดว่าหนังสือที่เกี่ยวกับพวกการลงทุนถ้าคุณคุณเป็นนักลงทุนเนี่ย
ครับ
คุณซื้อไว้หลายหลายเล่มก็ดีเพราะว่าแต่ละคนเขาก็มีสไตล์การลงทุนที่แตกต่างกันแล้วก็ไม่ใช่มีการลงทุนสไตล์เดียวที่จะประสบความสำเร็จมันก็มีหลากหลายสไตล์ถ้าคุณคุณซื้อมาอ่านหลายๆเล่มแล้วในที่สุดมันความรู้ที่คุณได้จากหนังสืออย่างนี้จากประสบการณ์ของคนที่เขียน
ฮะ อือฮึ ครับ อือฮึ
เนี่ยมันก็จะหลอมรวมมาเป็นตัวคุณบวกกับสไตล์ของคุณเองเนี่ยคุณก็อาจจะจับนู่นจับสไตล์นู้นสไตล์นี้ของแต่ละคนมามาให้สอดคล้องกับความเป็นความเป็นตัวคุณ
ฮะ
โอกาสที่จะผิดพลาดในการลงทุนก็จะลดลงโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็มากขึ้น
มันก็คงเหมือนถ้าสมมติว่าผมเคยเล่นกีตาร์เนี่ยเขาบอกว่า เวลาเราไปก๊อปปี้โซโล่อะไรต่างๆของมือกีตาร์อิริกแคลปตันเออไมเคิลแชงเกอร์อะไรต่างๆเนี่ยคุณไปแกะมาให้หมด พอแกะเสร็จแล้วคุณเล่นของเขาให้เป็นเล่นตามเขาให้เหมือนแผ่นเปี้ยให้ได้พอหลังจากนั้นคุณค่อยมาหาว่าตัวคุณเองจริงๆคุณจะต้องทำยังไงเอาปรับมาปรับประยุกต์ใช้
ใช่ครับ ใช่ครับมันในที่สุดคุณมันคุณก็จะมีสไตล์ของคุณเองแต่อย่างน้อยคุณก็จะคุณจะได้แบบตัดข้อผิดพลาดคุณเพราะในหนังสือเล่มนี้มันมีมีความผิดพลาดที่ผมเคยลงทุนที่ที่ประสบความล้มเหลวมาก็มีอย่างน้อยคุณก็จะเอาเนี่ยเป็นเป็นเป็นบทเรียนว่าคุณเลี่ยงที่จะทำเออ
ฮะ ฮะ ก็อย่าทำตามอย่าทำตามผม
เพราะฉะนั้นคุณก็แบบ ประหยัด โอกาสที่คุณจะขาดทุนไปได้อีกพอสมควรเลยเพราะเวลาขาดทุนคุณขาดทุนหุ้นทีนึงผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่สองร้อยยี่สิบห้าบาทเท่าราคาหนังสือ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถูกไหมคุณต้องขาดทุนมากกว่านี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นสองร้อยยี่สิบห้าบาทสำหรับหนังสือเล่มนี้ช่วยทำให้คุณหลีกเลี่ยง
ครับ
ประสบการณ์ที่ทำให้ผมเคยทำให้ผมล้มเหลวมามันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะครับ
อ่า แต่ถ้าผมเป็นประเภทว่าประเภทยืนอ่านแล้วก็ไม่ไม่ซื้อ
ก็ได้นะครับเพราะว่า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 มันก็มันก็มันก็โอเคมันก็มันก็ดีอย่างน้อยคุณคุณได้แชร์ประวัตินะครับ
แต่คนจะเก็บไว้นะ คนจะเก็บไว้นะเพราะว่าเพื่อหากว่าเรามีหนังสือที่แบบว่าบางทีเราอ่านไปแล้วบางทีเราลืมว่าเอ๊ะเขาที่เขา success เนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยเอามาทวนบ่อยๆเอ๊ะประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยเขาเคยขาดทุนมานะนะคุณจะต้องทำยังไงนะครับอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องติดตามดูใช่ไหมอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลย
ใช่ครับ ครับผม
นะยังไงครับแหมแค่สองร้อยกว่าบาทก็ซื้อๆไปเถอะ <laughs> นะฮะก็ เนื้อหาสาระเรื่องของหุ้นเนี่ยโดยโดยรวมเนี่ยตอนนี้เท่าที่ดูดูเนี่ยแชร์คร่าวๆได้ไหม
ได้ครับ
คือถ้าเผื่อยังไม่ได้ซื้อเนี่ยแชร์คร่าวๆหน่อยว่ามีอะไร
มีอะไรมาว่าหุ้นในพอร์ตผมมีอะไรอย่างนี้เหรอครับ
อ่ามีหุ้นในพอร์ตเอาเอางี้มีอะไรที่จะแจกนักลงทุนบ้างไหม
อ๋อมีหนังสือนี่มาจากเอ่อแฟนของคุณฉุยสามเล่ม
สักสามเล่มนะ สามเล่มนะอ่ะนักลงทุนฟังนะมีหนังสือให้แจกให้สามเล่มนะครับเฉพาะแฟนในรายการนะครับ ดูรายการของเราแล้วจะมีคำถาม นะครับตอบคำถามได้ สามสาย ตอบตอบคำถามได้แค่สามสายนะถ้าได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นไปถ้าไม่ได้ก็ไม่ให้ละ
ครับ
นะครับว่าอะไรกันเดี๋ยวดูให้จบแล้วกัน
ครับ
นะครับอ่ะมีอะไรในพอร์ต
ในพอร์ตตอนนี้ผมก็มีหุ้นอยู่เมื่อมีกลุ่มประกันชีวิตอยู่สองตัว
ครับ
แล้วก็มีหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลอีกหนึ่งตัว
ครับ
แล้วกลุ่ม อุตสาหกรรมเหล็กอีกหนึ่งตัวตอนนี้ที่มี
อ่าฮะ
หลักๆก็คือสี่ตัวนี้เองครับ
ครับ
ครับ
แล้ว มุมมีมุมมองยังไงสองตัวที่ สร้างพอร์ตให้เราตัวไหนที่เด่นที่สุด
ตัวที่เด่นที่สุดก็คือตัวไทยพาณิชย์ประกันชีวิต ที่เป็น
ตัวย่อ
ตัวย่อคือ เอส ซี บี Life นะฮะ
เอส ซี บี แอลไอเอฟ
แอลไอเอฟ ครับ
อือฮึฮะ
ตัวนี้เป็นตัวที่ผมสร้างผลตอบแทนให้ผม เหลือมหัศจรรย์มาก
มากมายมหาศาล อือฮึ
ผมได้ผลตอบแทนประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาไม่ถึงร่วมๆห้าปี
ห้าปีพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
อันนี้ miracle เลยนะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าถ้านักลงทุนเนี่ยถ้าสมมติว่ามีการศึกษาวิเคราะห์ให้ดีแล้วก็แล้วก็แล้วก็เลือกหุ้นที่ถูกเนี่ยแล้วคุณถือยาวหน่อยผลตอบแทนในการลงทุนเนี่ย
ครับ ฮะ
โอกาสมีมหาศาลเนี่ยมีได้
ปันผลได้เท่าไหร่ เอส ซี บี คุณเนี่ย
เมื่อเดือนที่แล้วผมเพิ่งได้ปันผลมาหุ้นละสามสิบบาทครับ
สามสิบบาท
ครับยิวก็อยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็โอเค
ตั้งแต่ถือมาเนี่ยต้นทุนมัน cover ไอ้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 ปันผลคุณ
คือ
cover ต้นทุนคุณหรือยัง
ยังครับเพราะว่าผมซื้อมาตอนนั้นหกสิบกว่าเจ็ดสิบบาท
ครับ
สามปีที่ผ่านมาที่ได้รับปันผลมาสี่สิบกว่าบาทแต่ก็ก็เกือบแล้วเดี๋ยวปีหน้าถืออีกทีถึงปีหน้าก็พอดีผมก็คงได้
อ่า
cover ต้นทุนละแล้วยังมีเงินเหลือต่างหาก
ไอ้ที่เหลือก็คือของกำไรล้วนๆอืมนี่คือคือการถือแบบ
ก็กำไรล้วนๆแล้วตอนนั้น นะฮะ
long term
ใช่ครับ
ให้ปันผลขนาดนี้นี่ capital gain ต่างหากนะเอาเอาเฉพาะปันผลนี่คือจะ
ใช่
cover ไอ้กลบไอ้ตัวต้นทุนละ
ต้นทุนแล้วใช่ครับ
สามปีนี่คุณซื้อตั้งแต่หกสิบบาท
ผมซื้อมาผมซื้อมาถือมาเกือบห้าปีแต่ปันผลได้มาสามปีเพราะว่าก่อนตอนที่สองปีแรกที่ซื้อไม่มีปันผล
ฮะ ฮะซื้อซื้อมาห้าปี
ครับ
ซื้อมาห้าปีตอนนั้นหกสิบบาทตอนนี้หกร้อย
หกหกสิบกว่าเจ็ดสิบบาทครับตอนนั้น
คุณเอา
ตอนนี้ตอนนี้ไม่ใช่หกร้อยนะครับ
ฮะ
ตอนนี้เจ็ดร้อยกว่าเมื่อวานขึ้นไปสูงสุดเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะฮะ
คุณตายแล้วคุณคิด คุณไม่แบ่งผมบ้างนะ
อืม
เอส บี แอล ไอ เอฟ ให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด
ดีที่สุดแต่แต่ณตอนนี้ไม่ใช่หุ้นที่ผมถือเยอะที่สุด
นะครับ
หุ้นที่ผมถือเยอะที่สุดกลับเป็นหุ้นกรุงเทพประกันชีวิต
อ่า อ๋อเหรอ
บี แอล เอ ครับ
บี แอล เอครับทำไมถึงมองตัวนี้
ครับ คือจริงๆแล้ว บี แอล เอ ผมผมคือผมชอบธุรกิจประกันชีวิตในตลาดทรัพย์มีแค่สองตัวก็คือ เอสซี
อืม
บี Life กับ บี แอล เอ ผมก็ชอบทั้งสองตัวนะฮะเพียงแต่ว่าผมมองอย่างนี้ว่า บี แอล เอ เนี่ยสภาพคล่องในการซื้อขายสูงกว่าตัว เอส ซี บี Life
ครับ
เพราะ เอส ซี บี Life นี่มันอาจจะมูลค่าการซื้อขายน้อย บีแอล
ฮะ
เอ นี่ นอกจากเป็นหุ้นที่มีการมูลค่าการซื้อขายเยอะแล้ว ยังเป็นหุ้นที่ติด เซ็ต ห้าสิบ ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ในจอเรดาร์ของพวกนักลงทุนสถาบันนักลงทุนต่างชาติที่จะลงทุนได้
อืม อันนี้คือกะลงทุน long term ใช่ไหม
อ่า long term เหมือนกันครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาหุ้นตัว
ครับ
บี แอล เอ เนี่ย
ฮะ
ได้ถูกบรรจุอยู่ในกลุ่มหุ้นของ เอ็ม เอส ซี ไอ Global Small Cap
ครับ
แล้วก็อยู่ในกลุ่มของหุ้น เอ็ม เอส ซี ไอ Thailand
ครับ
เนี่ยเนี่ยมันมันก็กลายว่ากองพวก fund manager ต่างๆที่เวลาลงทุนเนี่ยโดยที่แบบว่าเอา เอ็ม เอส ซี ไอ เป็น benchmark เนี่ย
อือฮึ
เขายังไงเขาถ้าเขายังไม่เคยมีตัว บี แอล เอ เขาก็ต้องเข้ามาซื้อ
ครับ
เนี่ยมันก็จะมันก็จะทำให้แบบว่าโอกาสที่ราคา บี แอล เอ จะไปต่อมันก็จะมีสูงมีสูงขึ้น
ตัวนี้ถือนานหรือยัง
ตัวนี้ก็ถือมา นานแล้วนะก็ค่อนปีแล้วนะฮะ
ค่อนปีละ
ครับ
แล้วแสดงว่าอันนั้นคือห้าปี
ครับ
อันนี้ปีหนึ่ง
ครับ
ดูดูต่อไปว่าตัวที่สองจะ miracle อีกไหม
ผมคิดว่าก็ก็น่าจะมี miracle แต่อาจจะไม่เข้าตัวแรก คือแต่ว่าณตอนนี้จากนี้ไปณราคาวันนี้ด้วยกันทั้งคู่
ฮะ
ผมก็ยังเชื่อว่า อีกผ่านไปสักสองสามปี บี แอล เอ ก็น่าอาจจะได้ผลตอบแทน ด้าน Capital Gain อาจจะมากกว่าตัวกว่าตัว เอส ซี บี Life
อืม
ด้วยเพราะเพราะว่าหนึ่ง เอส ซี บี Life เป็นหุ้นที่ดีดีมาก
ฮะ
แต่ว่าข้อเสียคือสภาพคล่องการซื้อขายต่ำนักลงทุนสถาบันไม่ได้ลงทุน
ครับ
ขณะที่ บี แอล เอ เนี่ยไม่มันไม่มีข้อเสียข้อนี้ แล้วก็เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอยู่ในธุรกิจประกันชีวิตในกลุ่มธุรกิจเดียวกัน
อืม อืมแต่ย้ำว่าไม่ใช่เล่นเล่นสั้นๆอ่าโอเคตัวที่สาม
ครับต้องถือยาวครับ ตัวที่สามก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพ
อืมทำไมมองโรงพยาบาลกรุงเทพ
เพราะว่า
ไม่สูงไปเหลือเก้าสิบกว่าบาทคุณเอ้ย
ผมคิดว่าราคาตรงแถวนี้มันไม่สูงนะเพียงแต่ว่าถามว่าถูกไหมมันก็ไม่ถูก
อ่าฮะ
อ่ามันมันมันไม่ถูกแต่มันก็ไม่ได้แพง
อ่าฮะ
ผมมองว่าตัวกลุ่มโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยเป็นกลุ่มที่เขา aggressive มากเข้าไป
ครับ
take over โรงพยาบาลเอกชนเต็มไปหมดเลย
ครับ
นี่ล่าสุดก็เข้าไปถือตัว B บำรุงราษฎร์นี่ก็ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละ
อ่าฮะ
ใกล้จะเข้าถึงถึงจุด trigger point ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ที่เขาโตมาจากเดิมที่พญาไทมาควบรวมใช่ไหม
ที่ไปเข้าไป take เอช เอ็น ซี ซึ่งมีโรงแรมโรงแรมพญาไทกับเปาโล
อ่า อ่าฮะ ครับ
พอพอพอมารวมไปปุ๊บเนี่ย
ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นเยอะมากเลย และนี่เขาตอนนี้เขาค่อยๆตอดซื้อตัวบำรุงราษฎร์เข้ามาเรื่อยๆ
อือฮึ บำรุงราษฎร์อ่าฮะ
ตอนนี้ถือ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นผมดูผมดูถ้าดูลักษณะนี้เดี๋ยวผมเชื่อว่า คุณหมอโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยเขาคงเขาคงซื้อเกิน ยี่สิบห้า แล้วพอครบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็หมายว่าเขาข้ามจุด trigger point หมายถึงว่าเขาเขาจะต้องมาอาจจะไปตั้งโต๊ะ tender offer เพื่อจะรับซื้อหุ้นจากรายย่อย
อืม
งั้นเขาอาจจะถือหุ้นในสัดส่วนที่เผลอๆไปมาอาจจะถือถือเยอะกว่ากลุ่มโสภณพาณิชย์ด้วยซ้ำไปในอนาคต
อืมอันนี้มองสามตัวหลักอีกตัว
ผมมองว่าอย่างนั้นครับ อีกตัวหนึ่งก็ตัวกลุ่มกลุ่มเหล็กที่ผมถืออยู่
อ่า
ก็อาจจะ ตอนปีนี้ปีปีที่ผ่านมาเป็นปีที่แย่ของเขาคือ
อ่าฮะ คือตอนนี้กำลังซื้อตอนจะแย่ใช่ไหม
ซื้อตอนแย่ ผมคิดว่าหุ้นเนี่ยถ้าเราซื้อตอนแย่แล้วมัน turnaround กลับมาเนี่ย
ครับ
ผลตอบแทนเนี่ยโอ้โหคุณจะเหลือเชื่อ เพราะบางตัวเวลาหุ้นที่มันแย่แย่แย่สุดๆแล้วมันเริ่มมัน
อ่าฮะ
turnaround เนี่ยแล้วคุณถือไปแล้วค่อยคอยเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ตอนที่มันดีเนี่ย
อืม ฮะ
คุณได้ผลตอบแทนบางทีบางตัวเนี่ยพันกว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีนะ
อืม
โดยพันกว่าเปอร์เซ็นต์นี่โดยเวลาแบบปีสองปีนะไม่ได้แบบว่าต้องคุณต้องถือนานทีห้าปีอะไรเงี้ย
ผมวิเคราะห์พอร์ตคุณกิตเนี่ย
ครับ
ง่ายๆเลยนะ หนึ่งส่วนใหญ่เป็น growth stock
ครับผม
ใช่ไหม growth stock สองสามตัว
ใช่ครับ ครับ
อีกตัวหนึ่งคือหุ้น turnaround
ใช่ครับผม
กำลังรอดูว่าจะ turnaround เมื่อไหร่ถ้าถ้าเมื่อไหร่ turnaround มาก็แตกเลย
แต่ผมแต่ผมคิดว่าเนี่ยผมผมมองผมมองเห็นโอกาสที่มันจะ turnaround อยู่แล้วว่า
ฮะ
ภายในปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าเนี่ย turnaround แน่ๆ
ครับสั้นๆเวลาหมด
ครับ ครับผม
สั้นเลยนะตอนนี้มองตลาดยังไงเอาแค่หนึ่งนาที
ครับผมมองว่าตลาดเนี่ยจากนี้ไปจนถึงปลายปีเนี่ย ลงก็น่าจะลงไม่เยอะเพราะว่าผมยังมองว่าเออเศรษฐกิจ
ไม่กลัวการเมือง
ผมการเมืองไม่น่ากลัวการเมืองไทยผมว่าไม่น่ากลัวเลย
อืม
ไอ้ที่กลัวก็คือยุโรปซะมากกว่าแต่ผมคิดว่าอย่างนี้ว่าตัวอย่างสเปนเนี่ยพอมีปัญหานิดนึง
อืม
อี ยู ก็เอาเงินแสนล้านยูโรมาอุ้มแล้ว
ครับ
ผมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้ามีปัญหาจริงเขาคง อี ยู คงออก แอล ที อาร์ โอ รอบใหม่มามา
อือฮึ
มาเพื่อเพื่อจะค้ำจุนให้เศรษฐกิจของกลุ่มประเทศยูโรไม่มีปัญหาครับ
ครับอืมโอเคเพราะฉะนั้นดูแล้วภาพรวมไม่ค่อยน่ากลัว
ครับ
อ่ะง่ายๆผมสรุปของคุณกิ๊ฟนะ เลือกหุ้น growth stock นะครับแล้วถือยาวสามปีห้าปี
ครับ
นะอีกอันนึงก็คือกำลังดูเรื่องของหุ้น turnaround
ครับผม
แต่ว่าไม่ใช่สั้นไม่ใช่ลงทุนสั้น
ใช่ ใช่ครับ
นะครับนี่จะสามารถสร้างจากหนึ่งล้านเป็นห้าร้อยล้านได้และนี่คือเรายังไม่ได้คุย part ของ property
ครับ
เพราะมันมีไม่มีเวลาแล้ววันนี้เราคุยเรื่องของหุ้นอย่างเดียวนะครับเอาละทีนี้เราจะมีแจกหนังสือให้สามเล่ม
ครับ
เอาสามสายนะเจ้าที่ขอเบอร์นิดนึงนะครับขอเบอร์นิดนึง นักทุนโทรมาแจกหนังสือนะฮะหนังสือเจ้าที่ขึ้นนะ แจกหนังสือจากหนึ่งล้านเป็นห้าร้อยล้านนะครับเราตอบคำถามแค่สามสายนะฮะนะครับโทรมาด่วนเลยนะครับสายแรก จะถามว่า หุ้นที่สร้างผลตอบแทนสูงสุดให้คุณกิติชัยคุณกิต คือหุ้นตัวอะไร โทรมาด่วนแล้ว บอกเบอร์มือถือของท่านด้วยนะฮะ ว่าให้เบอร์ติดต่อนะครับบอกเบอร์ก่อนที่จะโอนสายเข้ามานะครับด่วนเลยครับ มีสายเข้ามาไหมครับ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้านะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด คุณอะไรนะฮะ คุณสารสินครับ
ครับ
ครับ คุณสารสินเอ่อตัวไหนที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดกับคุณกิติชัยครับ
ตัว เอส ซี บี Life ครับ
เอส ซี บี Life นะฮะเอาปรบมือ <laughs> นะฮะ ก็ได้หนังสือหนึ่งเล่มนะฮะบอกเบอร์มือถือให้กับทางเจ้าที่เขาไว้หลังสายไมค์ด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคสายที่สองนะครับสายที่สองเราจะถามว่า ตัวที่สอง นะ ตัวที่สองที่คุณกิ๊ฟถืออยู่ในกลุ่มประกันชีวิตคือตัวอะไร โทรมาด่วนเลยฮะศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้านะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้านะครับ เราแจกหนังสือจากหนึ่งล้านเป็นห้าร้อยล้านบาทนะครับทำอย่างไรนะครับคุณคิดคุณอะไรนะฮะ คุณพิมพ์รัตน์ครับ
ค่ะ
คุณอะไรนะฮะ
ตัวที่สองนะปิดเสียงทีวีด้วยครับ
เอ่อตัวที่สอง
ปิดเสียงทีวีด้วยฮะ
อ๋อค่ะค่ะ โอเคค่ะ
ครับปิดเสียงทีวีนะคุณพิมพ์รัตน์
ค่ะค่ะ
ตัวที่สองที่คุณกิติชัยถืออยู่ในกลุ่มประกันชีวิตคือตัวอะไรครับ
เอ่อประกันชีวิตของแบงก์กรุงเทพอะค่ะ
ตัวอะไรฮะ
B B L
อีกตัวหนึ่ง
เห
บี แอล อะไร
B L F ป่ะคะ
อ่าโอเคผิดนะไม่เป็นไร บี แอล เอ นะกรุงเทพประกันชีวิตนะครับโอเคขอบคุณครับปรบมือครับ
ค่ะ B L A
ก็ได้ไปอีกหนึ่งหนึ่งนะฮะ อ่าสายที่สามครับสายสุดท้ายนะครับศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้านะครับอย่าลืมนะฮะบอกเบอร์มือถือไปด้วยนะฮะ คุณอะไรนะฮะ คุณสาวนีครับ ปิดเสียงทีวีด้วยนะครับปิดเสียงทีวีด้วยนะครับ
ค่ะปิดแล้วค่ะ
ครับปิดเสียงนะ
ค่ะ
ตัวที่สามที่คุณคิดถือนะครับเป็นกลุ่มโรงพยาบาลชื่อกลุ่มโรงพยาบาลอะไรฮะ
บี ที เอส ค่ะ
บี จี เอช นะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็ได้ทั้งหมดสามเล่มนะครับที่จะแจกฟรี นะครับก็ ถ้าเผื่อ ยังไงนะครับทั้งสามท่านนะฮะไม่ได้บอกเบอร์ถ้าเผื่อเบอร์หลุดเนี่ยโทรมาหาเบอร์มือถือคุณฉุยนะ เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สาม หก สาม แปดนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สาม หก สาม แปดนะครับก็มีให้แค่สามเล่มพอ แล้ววันหลังก็ค่อยว่ากันใหม่ <laughs> ก็สรุปง่ายๆนะฮะทางคุณกิ๊กก็มองว่าตลาดโดยรวมนะครับยัง ไม่น่ากังวลนะครับแล้วก็ในหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะดูเรื่องของการลงทุนในหุ้นลงทุนใน property นะสองอย่างแล้วสร้างจากหนึ่งล้านเป็นห้าร้อยล้านทำได้อย่างไรนะครับก็ฝากไว้กันแล้วกันนะครับส่วนนักลงทุนที่อยากจะเรียนหลักสูตรแคนสลิมนะครับอาจารย์ฉุยนะฮะ เจอที่รายละเอียดนิดหนึ่งแล้วกันในวันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับเรียน แปดโมงครึ่งถึงห้า หกโมงเย็นนะครับที่อาคารซอฟต์แวร์พาร์คนะครับเรียนดูกราฟดูงบการเงินนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สาม หก สาม แปดนะครับแล้วก็ศูนย์ สอง หก สี่ หก เก้า หก ห้า สองถึงสามนะครับก็ติดต่อมาด่วนก็แล้วกันตอนนี้พอมีที่ว่างนะครับ วันนี้เวลาหมดนะครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทางคุณกิ๊กครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับคุณจุ้ยครับสวัสดีครับท่าน
ครับ นักลงทุนครับก็พรุ่งนี้นะครับเจอกับทีมงานฝ่าย ของคุณสุเชษฐ์นะครับวันนี้เราทั้งคู่ต้องลาแล้วครับสวัสดีครับ